สวัสดีครับดูดีการเกษตรนะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องไม่ใช่แกะกล่องครับโทษทีแกะถุง ที่ลูกค้าเห็นนะครับตรงนี้จะเป็นถังสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรนะครับเราจะมาดูว่า ถังรุ่นใหม่ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับหน้าตาเขาจะหล่อเหลา หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดู กันอีกทีนะครับว่าจะแกะถุงไหน เอาถุงนี้ก่อนก็ได้นะฮะ ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้ดีกว่า ออกมาแล้วนะฮะ แกะถุงไม่ใช่แกะกล่อง ออกมาแป๊บชวบ นี่ฮะถังรุ่นใหม่ของเรา เราจะมาดูองค์ประกอบนะครับรูปร่างหน้าตาถังกันก่อนเนี่ย ถังตัวนี้สองร้อยลิตรนะครับ ตัวเลขสองร้อยลิตร ดูรูปลายถังมันจะมีรอนอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เรียบทั้งหมดทำไมมีรอนเพื่อความแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่าแบบเรียบเลยตัวนี้จะรอนรับน้ำหนัก แรงกดแล้วก็ ตัวน้ำได้นะครับนี่ฮะทั้งหมดเลย เล่นรูปทั้งหมด ส่วนฝาถังตรงนี้ครับจะมีสองชิ้น คำว่าสองชิ้น ทำไมต้องมีสองชิ้นนะครับก็คือเราเปิดหมด ถ้าสมมติไม่เปิดหมดนะครับ เราแค่เปิดแค่นี้ แล้วก็สายยางเติมน้ำเข้าไปได้นะครับไม่ต้องเปิดตัวใหญ่ จะสะดวกรวดเร็วนะครับเพราะว่าตัวเล็กจับถนัดมือเห็นไหมฮะตัวใหญ่ก็ถนัดมือเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้สองมืออันนี้ใช้มือเดียวเผื่อบางทีถือสายน้ำนะครับ หย่อนลงไปได้เลยเนี่ย ล็อกได้ ส่วนตัวน้ำออกนะครับ ฝั่งนี้ จะมีตัว ตัวข้อต่อนะครับ ให้ไปเหมือนกัน แล้วก็หมุนเข้าตรงนี้นะครับหมุนเข้าไปเข้าไปแล้วก็วิ่งไปหาแท้งนะครับตัวข้อต่อ อันนี้สองร้อยลิตร เรามาดูสามร้อยลิตรกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างสามร้อยลิตรก็น่าจะเป็นตัวตัวนี้ อ่าสามร้อยลิตรนะครับ นี่มาจากโรงงานเลยนะฮะ ไม่ได้เปิดดูก่อนด้วยซ้ำไป เห็นด้วยกันนะครับ ชวบออกมา มีหูจับด้วยนะฮะสามร้อยลิตรสองร้อยลิตร ก็มีหัวมีหูจับเช่นกันฮะ หูหิ้ว เห็นไหมฮะสามร้อยลิตร เป็นลอนๆนะครับ มีโครงมีกระดูกนะครับเพื่อความแข็งแรง ชวบ ดูฮะ หรูหราอลังการ ตัวสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรนะครับ จะเหมือนกันหมดไม่แตกต่างแตกต่างกันคือแค่ การบรรจุนะครับบรรจุได้สองร้อยลิตรกับสามร้อยลิตร สามร้อยลิตร กำกับตรงนี้สามร้อยลิตรไว้นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบสามร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรนะครับ นี่ครับ ด้านขวาสองร้อยลิตร ด้านซ้ายเนี่ยสามร้อยลิตร ดูครับเหมือนกันไม่แตกต่างกันนะฮะที่บอกไปแค่ ขนาดบรรจุสองร้อยลิตรกับสามร้อยลิตรเฉยๆอุปกรณ์เหมือนกันหมดนะครับทีนี้ ได้ถังมาเราก็จะขึ้นรูปตัวโครงสร้าง ตัวเฟรมนะครับเพื่อจะใส่ติดตั้งพวกปั๊มไดแฟมหรือว่าปั๊มสามสูบแบบสูบนอนนะครับถ้าไดแฟมจะเป็นสูบตั้งไดแฟม จะมีสอง type นะครับไซส์แบบสามสูบตั้งแล้วก็สี่สูบตั้ง ส่วนอะไรนะไอ ปั๊มธรรมดาสามสูบนอนนะครับเดี๋ยวเราก็รีวิวกันอีกทีนึงแต่วันนี้เราให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าถังเป็นยังไงบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ฮะสวยงามนะครับสามร้อยลิตรเช่นกันเปิดตรงนี้ได้นะฮะ แข็งแรงทนทานครับ ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ นะ เพราะอะไรถึงผมกล้าโยนครับเพราะว่าลูกน้องมันโยนให้ผมดู <laughs> นี่ฮะผมก็กล้าโยนนะครับ อึ๊บเนี่ยลูกน้องผมโยนอย่างนี้ ผมเลยกล้าโยน นะแข็งแรงนะฮะเหนียวทนทานอึดนะครับ นะ เนี่ยขึ้นลูกเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้บุบลงไป ครับ ไม่ตก ไม่ได้ตัดต่อนะครับไม่ได้ สร้างภาพนี่คือของจริงครับเดี๋ยวโดดก่อนนะครับเดี๋ยวมันหลุดอีก เดี๋ยวนะ นี่ฮะ เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป นี่ฮะ ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ ดูครับ ไม่ได้โมโหใครนะครับไม่ได้เกลี้ยกล่อมเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะแข็งแรงแค่ไหนดูฮะ มา เห็นไหมฮะเสียทรงนะครับแต่ไม่แตก นะ อ่าฮะกลับมาดังเดิม ดูใกล้ๆครับดูฮะ ดังเดิมนะครับแต่ว่าจะ มีลงมานิดนึงเพราะว่าแรงกดของผมอยู่ที่ประมาณหกสิบห้ากิโลฮะก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเหตุการณ์จริงมันก็คงจะไม่มีแรงกระแทกขนาดนี้นะฮะหกสิบห้ากิโลกระโดดกระแทกไปฮะถ้าถังไม่ดีมีแตกแน่นอนฮะตัวนี้มียุบไหมมีบ้างนะครับแต่ว่าก็ขึ้นรูปมาเหมือนเดิมแต่การใช้งานจริงเหตุการณ์พวกนี้ไม่เกิดขึ้น เราแค่ test เหนื่อย <laughs> เราแค่ test เพื่อให้ดูนะครับว่าเหนียวแค่ไหนนะครับถังของเรานี่ฮะ ยังใช้งานได้นะครับนี่ฮะ นะ เหตุการณ์จริงก็อย่าไปทำอย่างที่ผมนี่ฮะ ที่ทำเพราะว่าผมเช็คดูความแข็งแรงเฉยๆนะครับ นะรับประกันคุณภาพครับนี่ฮะ เป็นรอนเป็นกระดูกแข็งแรงทนทานครับ